สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู มะรุมนะคะ มะรุมพันเตี้ยที่ป้าแดงให้มานะคะ เขาก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ครบทุกต้นนะคะ ยังไม่ครบทุกเมล็ดนะคะ ที่เราโรยไว้ อยู่ในกระถางมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงของเราก็มีปัญหานะคะ ตอนนี้ก็มีหนอนมารบกวนนะคะ เราก็ได้ตัดใบของเขาทิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้านะคะ ที่เราโรยไว้ แล้วเราก็ได้แยกต้นกล้าเขาไปลงในแปลงนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ที่อยู่ในวงล้อยางนะคะ ก็ยังไม่มีดอกนะคะเพื่อนยังไม่มีดอกแล้วก็ยังไม่มีลูกออกมานะคะ เขาก็อยู่กับมะเขือราชบุรีนะคะ อยู่ด้วยกัน วันนี้ก็มาอัปเดตสวนผักข้างร้านเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะ ที่เราโรยไว้นะคะ เราปลูกผักชีลาวไว้ก็ไม่ค่อยสำเร็จนะคะ เพื่อนๆส่วนมาก เขาจะมีอาการรากเน่านะคะ พอเริ่มโตได้หน่อยหนึ่งเขาก็รากเขาก็จะเน่า ใบบัวบกเขาก็ชอบขึ้นมานะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าใบบัวบกเขาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นคลื่นช่ายที่อยู่นอกแปลงของเรานะคะ แปลงของเราก็ทำด้วยไม้นะคะ ไม้กระดานเอามาวางไว้นะคะ แล้วก็เอาดินกลบนะคะ ดินทำแปลงผักนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าที่เราแยกมาลงนะคะ เราก็ยังลงไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็ทยอย เราว่างตอนไหนเราก็มาปลูกตอนนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไดโนเคลที่เขามีปัญหานะคะ เราก็ได้ตัดตัดต้นเขาเลยนะคะ เขาก็ได้แตกแขนงขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นไดโนเคลต้นเก่าแก่ของเรานะคะ เราก็ได้เก็บเด็ดใบล่างๆเขาไปกินนะคะ ต้นเขาก็โตมากเลยนะคะ ได้กินตลอดนะคะ ไดโนเคลอยากให้เพื่อนๆปลูกนะคะ อายุเขาอยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ ผักคะน้าที่เราปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ ขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ก็ได้เก็บกินตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดที่เราเอามากิน ซื้อมากินแล้วเราก็เอาเมล็ดมาปลูกนะคะ กะหล่ำดาวของเราก็ยังดูดีนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นโคลาบีนะคะ ก็ค่อยๆโตนะคะ ยังไม่มีปมมากนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาไว้ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ ตรงนี้เราก็ได้รื้อต้นผักชายานะคะ ออกตรงนี้นะคะ เราก็เอาไว้ปลูกผักต้นเล็กๆนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นเราก็ได้กินตลอดนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ เราเก็บกินตลอดนะคะเพื่อนอันนี้ก็เป็นเผือกนะคะ ที่เราได้เอามาหมกปุ๋ยนะคะ เพื่อนเขาก็มีความพยายามงอกขึ้นมาอีกนะคะ เราก็ได้ดูแลเขานะคะ อันนี้ก็เป็น คลื่นช่ายนะคะ ที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นผักสลัดคอสนะคะ คอสเขียวที่เราเอามาโรยๆไว้นะคะ เอาเมล็ดแก่ๆมาโรยๆไว้ นี่ค่ะ วันนี้ก็เอาสวนผักข้างร้านมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ